สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ยายสิพามากินต้มเล้งเด้อมื้อนี้เด้อ ต้มเล้งหมู1 กิโล ต้มแซ่บๆสู่พี่น้องกินเนาะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งขั้นตอนในการต้มเล้งเลยจ้ะ ขั้นตอนแรกก็คือ นี่ สุดแซ่บของเขาก็คือ กระดูกเล้งของเขาจ้ะ แล้วบัดนี้เขาก็สิเฮ็ดส่วนผสมเนาะจ้ะเนาะ หนึ่งก็ต้องมี หอมหัวใหญ่ นี่หอมหัวใหญ่ของเรา เราต้องไปต้มเคี่ยวใส่กับน้ำต้มเล้งให้มันนัวใส่กัน จั่งค่อยสิมีรสชาติหวานหอมเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งขั้นตอนที่เราสิเฮ็ด ไปค้างหม้อไว้ก่อนนะจ้ะเนาะ พี่น้อง น้ำกำลังเดือดแล้วจ้ะ ตอนนี้เราก็สิเอากระดูกเล้งมาใส่ได้จ้ะ นี่กระดูกเล้งของเราสวยๆ 1 กิโลนะคะ ใส่เลยจ้ะ ลงเลย ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว เกลี่ยลงจักหน่อยนะ เดี๋ยวให้มันถูกน้ำ ก็จะเคี่ยวไว้นี่แล้วจ้ะ เคี่ยวไว้ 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 ตามมาด้วยหอมหัวใหญ่จ้า หอมหัวใหญ่นี่สิช่วยให้รสชาติหอม แล้วก็หวานนัวจ้ะ ใส่ลงไป แล้วเราก็สิพักไว้ เคี่ยวไว้โดนๆจ้ะ เดี๋ยวเราจั่งค่อยมาปรุงใหม่นะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งขั้นตอนต่อไปนะจ๊ะเนาะ พี่น้องมาเก็บบักพริกนำกันบัดเนี่ย ไปเฮ็ดน้ำแซ่บเล้งใส่พริก หอมๆ พริกอันนี้พริกสดๆ ไปเฮ็ดน้ำจิ้มเล้งเนาะ เก็บบักพริกจ้ะ พริกในสวน เราบ่ต้องไปซื้อทางอื่น บักพริกเราซื้อในสวนเรานี่ล่ะ อันนี้ล่ะคือ เขาเอิ้นอิหยังล่ะ บิ๊กซี บิ๊กซีประจำบ้าน มีสามต้น เฮาก็กินได้ทั้งปีเนาะพี่น้อง โอ้ยเนาะ บิ๊กซีประจำบ้านกำลังเป็นหน่วยพี่น้อง เก็บไปแล้วเด้ เก็บไปตากแดดไว้แล้วว่างั้น เก็บ แล้วก็เอาพอสมควรที่เฮากินก็พอ บ่ต้องไปเก็บไปหลาย ถ้าเก็บไปหลายเฮากินบ่หมดมันก็สิเฮ็ดให้มันบ่สด เฮาต้องเก็บจากสวนไปกินสดๆ ยายชอบชอบหมากพริกอันเนี้ยจ้ะ ยายว่ามันหอม ตำส้มตำก็แซ่บ ยายปลูกไว้สามต้น แต่ว่ากินตลอดล่ะ กินตลอดทั้งปีนะ คือว่า เขาให้ผลผลิตดีดี อย่าลืมเอามาปลูกเด้อพี่น้องเด้อ พริกอันนี้งามอีหลีอีหลอเด้นะ แล้วกินโดนพร้อมนะ บ่คือบักพริกอันที่เฮาอันแบบว่าหน่วยแดงๆ เขาเอิ้นบักพริกอีหยัง มันสิบ่แซ่บ แดงอยู่ สีสันสวยอยู่ แต่อันนี้มันสิหอม มันสิต่างกัน อุ้ย ไปกวาดบักพริกแม่เฮ็ดหยัง สาวแพน ไปนอนใต้ต้นบักพริกจั่งใด หืม บักพริกแม่สิหักเด้นั่นน่ะ แม่เก็บไว้ถ้ากินโดนเด้ลูก หืม ไปเฮ็ดบักพริกหักบ่ได้เด้อ ไม่หักคือหยังนั่นน่ะ สาวแพนเป็นหมาลาบราดอร์ พอแล้วพี่น้อง หลายแล้ว มันหลายแล้ว ส่ำนี้ก็พอเนาะ ไปตำพี่น้อง จ้ะ มาตำพริกกันเด้อบัดนี้เด้อ พริกสดๆ พริกจากสวนสดๆเนาะ ทำแซ่บๆต้มเล้ง หยุด อย่ามาใกล้แม่ นอนเฉยๆลูก เวลาแม่ทำกับข้าวนะลูก ไปเลย ข้าวก็กินแล้วไงลูก ข้าวก็กินแล้ว ไม่ให้กินแล้ว กินข้าวแล้วก็พากันนอนตัว เบิ่งกันยาวๆเด้อพี่น้อง ยายตัดคลิปบ่เป็น ยายก็สิต่อไปเรื่อยๆ ยายเฮ็ดบ่เป็น พริกที่เฮาสิตำจ้ะ บ่ต้องตำแหลกหลายเด้อจ้ะ ตำพอบวบๆ เท่านี้ก็พอ นี่ อันนี้มันติดอันนั้นหน่อยนึง เอาออกก่อน เด้อพี่น้องเด้อ นี่นะ ตำเท่านี้เด้อ บ่ต้องแหลกหลาย เอาพอบวบๆ ต่อไปก็กระเทียมนะพี่น้อง แกะให้เห็นเลยกระเทียมสดๆ กระเทียมบ่ต้องตำใส่กับพริก เพราะว่าเราต้อง อย่ามันแหลกหลาย กระเทียม คือผู้ใดสิกินเท่าใดก็คือ ปรุงเอาน่ะจ้ะ มักเปรี้ยวมักหวานมักหยังคือกินก๋วยเตี๋ยวนี่แหละ เราปรุงเอาตามใจชอบมักเผ็ดใส่พริกหลาย มักเปรี้ยวใส่บักนาวหลาย น้ำส้มหลาย ตำกระเทียม ตำกระเทียมก็บ่ต้องให้แหลก พอบุบๆ ใส่สดๆ ตำเท่านี้จ้ะ สูตรยายเด้อ สูตรของยายเด้อ เฮ็ดกินก็ได้เฮ็ดขายก็ดี นี่ สีสันน่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราไปปรุงนำกัน หม้อกำลังเดือดพี่น้อง กำลังเดือดมันเป็นฟองจั่งซี้ เราก็เอาออกเนาะพี่น้องเนาะ ออกนี่เป็นฟองก็ตักออก ตักออกไป ตักออกแล้วจ้ะ บ่ให้มี อันนี้มันเป็น มันพาให้เป็นตัวขาวจ้ะ ถ้าเราจ่งไว้มันสิขาว ก็ตักออกเรื่อยๆ ตักออกแบบ ให้มันน้ำใสเลยนะพี่น้อง เอาใสๆ เด้อจ้ะ คนดีเนาะ ใสๆ แซ่บๆ โอ้ ตั้งแค่นี้ก็หอมแล้ว อันนี้ยังไม่ได้ปรุงอะไรเด้อ นี่คือการทำต้มเล้งนะคะ ต้มเล้งต้มเล้งแซ่บๆ เห็นบ่ ถ้าเราตักฟองมันออกแล้วนะมันก็สิใสพี่น้องเนาะ เห็นบ่ นั่นแหละ เจได้ฮอตแซ่บ รออีกสักหน่อย เคี่ยวไว้อีกจักประมาณ 1 ชั่วโมงมาเจอกันเนาะพี่น้องเนาะ ฟิล์มมาถ่ายให้แม่ดูจักคราวดูเร็วๆมันเห็นบ่ชัด เดี๋ยวแม่สิแต่งถ้วยแล้ว มันบ่เห็นหุงคักนะ เอาถือไว้จ้ะ แม่สิปรุงให้เขาเบิ่ง ก็สิเสร็จพิธี ก็สิล้ำลาเห็นบ่เห็นหมดบ่
เห็น
พี่น้องนี่น้ำซุปเด้อ นี่แหละคือน้ำซุปเราปรุงเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เขาก็สิมาปรุงเล้งอีกคือ พริก จาดจาด กระเทียม จาดจาด พริกกระเทียมจาดจาด ใส่ผู้ใดมักเผ็ดหลายก็ใส่ยายบ่มักเผ็ดปานใดเด้อ ชีหอมชีฝรั่ง นี่คือเขาใส่เลยเด้อ น้ำมะนาวคั้นไว้ ลงไป เราต้องชิมดูก่อนว่ามันแซ่บไหม โอ้ยสุดยอดแซ่บพี่น้องแซ่บจ้า นี่เราต้องทำอย่างนี้นะต้มเล้งนะสูตรยายนะนี่ นี่ต้มเล้งจ้า ต้มเล้งนะคะ อันนี้พร้อมเสิร์ฟนะคะ จ้าคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้เนาะจ้าเนาะคุณยายกะ ต้มแซ่บเล้งให้เบิ่งแล้วโอ้แซ่บขนาด ค่ะจังใดกะขอฝากพี่น้องป้องปายในเด้อจ้าเด้อ กะยายกะเฮ็ดคลิป โดนๆจังได้เฮ็ดคลิปเทื่อนึง กะจังใดกะขออภัยพี่น้องในเด้อจ้าเพราะว่ายายกะบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปปานใดบ่ได้ไปทางใดเด้อจ้าเด้อจังใดก็ขอขอบคุณพี่น้องป้องปายที่รับชมคลิปของยาย ยายก็ขอขอบคุณหลายๆ จ้าคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะสวัสดีจ้า